ข้อ 6 ครับ ข้อนี้ในตารางเนี่ยบอกถึงจำนวนออวูภายใน 1 รังไข่มาให้นะ แล้วก็มีปรากฏการณ์มาให้ครับ ต้องดูครับว่าข้อไหนเนี่ยที่ปรากฏการณ์ที่ให้มา มันสอดคล้องกับจำนวนออวูภายใน 1 รังไข่ของพืชนะครับ เรามาดูก่อนครับออวูกับรังไข่นี่คือยังไง รังไข่คือส่วนนี้ครับเห็นนะครับรังไข่ตรงคือส่วนนี้นะ เป็นเกสรเพศเมียครับรังไข่เนี่ยครับภายในรังไข่เนี่ยเขาผ่าข้างในให้ดูครับ จะเห็นว่ามีโครงสร้างนี้คล้ายกับเป็นเม็ดๆอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าออวูนะครับ ภายใน1รังไข่สามารถมีออวูได้มากกว่า1ออวูครับ อย่างตัวอย่างนี้เนี่ยมีทั้งหมด4ออวูครับภายใน1รังไข่นะโอเคนะครับ แยกออกแล้วนะครับรังไข่คืออะไรออวูคืออะไรนะออวูเป็นโครงสร้างที่อยู่ภายในรังไข่ครับ เวลาที่พืชมีการเจริญเนี่ยครับเป็นผลเนี่ยตัวรังไข่เนี่ยครับตัวรังไข่จะกลายเป็นผนังของผล แล้วก็ตัวออวูเนี่ยจะเจริญเป็นเมล็ดครับ เราก็เลยสามารถเห็นนะครับว่าผล1ผลเนี่ยสามารถมีเมล็ดได้หลายเมล็ดครับ เพราะว่าเมล็ดเนี่ยมันเจริญมาจากออวูนะโอเคนะครับออวูกับรังไข่แยกได้แล้ว ทีนี้เรามาดูครับว่าออวูเนี่ยมันมีองค์ประกอบยังไงครับ อันนี้ครับคือส่วนของออวูนะออวูเป็นส่วนที่จะเกิดการปฏิสนธิขึ้นได้ครับ อันนี้หยิบมาให้ดูนะครับ1ออวูนะ อันนี้ครับ1ออวูคือส่วนที่จะมีการปฏิสนธิได้ แน่นอนว่าการปฏิสนธิเนี่ยต้องอาศัยสเปิร์มใช่ไหมครับ สเปิร์มที่มาจากเรนูนะ แล้วตัวเรนูเนี่ยครับภายหลังเนี่ยเวลาที่เรนูนะครับมาอยู่บนยอดเกสรเพศเมีย มันจะมีการสร้างหลอดละอองเรนูครับ แล้วไล่มาเนี่ยเพื่อนำทางนะครับให้สเปิร์มสามารถเข้ามาปฏิสนธิได้ครับโอเคนะครับ อันนี้สรุปให้คร่าวๆนะ ท้ายสุดเนี่ยครับจะมีสเปิร์มเข้ามาปฏิสนธิภายในออวูได้ครับ สเปิร์มที่เข้ามาปฏิสนธิเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 สเปิร์มนะครับที่จะมาปฏิสนธิต่อ 1 ออวูครับจำไว้เลยนะ อันนี้ครับ1ออวูเนี่ยมีสเปิร์มเข้ามาปฏิสนธิ2 สเปิร์มครับ สีน้ำตาลเข้มตรงนี้คือสเปิร์มครับ อันนี้นะครับน้ำตาลเข้มคือสเปิร์มนะ มี 2 สเปิร์มเข้ามาปฏิสนธิภายใน 1 ออวูเพราะว่าการปฏิสนธิเนี่ยมันเกิดขึ้น 2 จุดภายในออวูครับคือจุดนี้ครับ ส่วนของ polar nuclei ตรงนี้ครับจะเป็นจุดหนึ่งที่มีการปฏิสนธิ แล้วก็จุดของเซลล์ไข่ส่วนนี้ครับ อันนี้คือส่วนของเซลล์ไข่นะ มีส่วนนี้กับส่วนนี้ครับที่จะเกิดการปฏิสนธิขึ้น ดังนั้นเราเรียกการปฏิสนธิของพืชดอกนะครับว่า double fertilization ครับ เพราะมีการ fertilization หรือว่าการปฏิสนธิเนี่ย2จุดด้วยกันนะ จุดนี้ครับจะเกิดเป็นอะไรครับ จะเกิดเป็นสารอาหารของพืชนะครับ ที่เรียกว่า endosperm นะ ส่วนนี้นะครับจะกลายเป็นส่วนที่เป็นสารอาหารให้กับต้นอ่อนครับ เรียกว่า endosperm ส่วนจุดนี้ครับเวลาปฏิสนธิกับสเปิร์มเนี่ยก็เป็นไซโกตตามปกติเลยครับ กลายเป็นส่วนของต้นอ่อนนะโอเคนะครับ ปฏิสนธิ2จุดก็เลยเรียกว่า double fertilization เราเห็นภาพแล้วนะครับว่า1ออวูเนี่ย1ออวูใช้สเปิร์มปฏิสนธิ2สเปิร์มครับเพราะว่ามันต้องมี double fertilization ครับ1ต่อ2สเปิร์มนะครับ1ออวูต่อ2สเปิร์มแล้วเรามาดูครับ ในคำถามเป็นยังไงครับในคำถามนะครับพืชกอเนี่ยมีออวูนะครับทั้งหมด30ออวูครับแสดงว่ามีส่วนนี้เนี่ยทั้งหมด30ครับแล้วเขาบอกว่าถ้ามีออวูเนี่ย30ก็ใช้สเปิร์มเท่าๆกันครับก็คือใช้สเปิร์มเนี่ย30เซลล์เหมือนกันจริงหรือเปล่าครับอย่างที่บอกครับสัดส่วนเป็น1ต่อ2นะ1ออวู1ออวูครับต่อ2สเปิร์มครับดังนั้นถ้ามีออวูเนี่ย30ออวูก็ต้องใช้สเปิร์มครับทั้งหมด60สเปิร์มครับ โอเคนะครับ1ต่อ2สัดส่วนเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าในการปฏิสนธิเนี่ยได้ไซโกตแล้วยังต้องได้เอนโดสเปิร์มด้วยครับต้องเป็น double fertilization นะข้อนี้ก็เลยผิดนะครับต้องใช้สเปิร์มเนี่ยมากกว่าเป็น2เท่าครับ โอเคนะครับตัด choice กอไปแล้วนะก็จะเหลือครับแค่ choice 2กับ choice 3ครับก็มาดูว่าขอไข่กับขอควายเนี่ยอันไหนที่ถูกครับมาดูในส่วนของพืชขอไข่นะครับพืชขอไข่เนี่ย1รังไข่มี1ออวูครับ1รังไข่มี1ออวูนะแล้วบอกว่า แกมีโทไฟต์ในออวูพัฒนามาจากเมกาสปอร์4เซลล์โอเคครับเรามาดูในส่วนของแกมีโทไฟต์นะครับ แกมีโทไฟต์ครับแกมีโทไฟต์เพศเมียนะแน่นอนครับว่าจะเจริญขึ้นมานะครับภายในรังไข่ตรงนี้ครับในรังไข่เนี่ยจะมีออวูใช่ไหมออวูนะครับในส่วนของออวูครับจะมีเซลล์ที่เรียกว่าเมกาสปอร์ mother cell อยู่ครับตรงนี้นะครับเมกาสปอร์ mother cell นะภายในออวูจะมีเมกาสปอร์ mother cell ครับเมกาสปอร์ mother cell เนี่ยจะมีการแบ่งแบบไมโอซิสนะครับตัวเมกาสปอร์ mother cell เป็น diploid นะเป็น 2N แบ่งแบบไมโอซิสครับแบ่งแบบไมโอซิสแน่นอนครับว่าได้เซลล์ลูกออกมาเนี่ยทั้งหมด4เซลล์แต่ที่พิเศษนะครับก็คือเซลล์ที่นำมาใช้งานต่อได้จริงๆเนี่ยครับมันจะเหลือแค่เซลล์เดียวครับอีก3เซลล์จะถือว่าสลายไปนะโอเคนะครับมีเซลล์ที่พัฒนาต่อได้นะครับแค่เซลล์เดียวครับจาก4เซลล์ที่ได้จากการไมโอซิส ไอเซลล์เดียวตรงนี้ครับจะเรียกว่าเมกาสปอร์ครับเป็น haploid แล้วนะเพราะว่าผ่านการไมโอซิสมาครับ ไมโอซิสมาได้4เซลล์สลายไป3เหลือแค่1ครับไอ1ที่เหลือเนี่ยเรียกว่าเมกาสปอร์ แล้วเมกาสปอร์ครับจะมีการพัฒนาโดยการแบ่งไมโทซิสไปนะครับแบ่งไมโทซิสเจริญขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแบ่งไมโทซิสนะเพื่อเพิ่มจำนวนนิวเคลียสครับพอนิวเคลียสนะครับเยอะถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพที่เรียกว่า embryo sac ครับหรือว่า female gametophyte นะ โอเคนะครับตรงนี้สรุปคร่าวๆให้นะครับเพราะว่าต้องการเน้นให้เฉยๆครับว่าในการสร้างแกมีโทไฟต์เพศเมียนะครับมันเกิดจากการที่เมกาสปอร์ mother cell ครับแบ่งแบบไมโอซิสได้เซลล์ลูก4เซลล์แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจะใช้งานได้จริงนะครับแค่เซลล์เดียวครับมีเมกาสปอร์เซลล์นี้เซลล์เดียวนะที่จะเจริญครับกลายเป็นแกมีโทไฟต์เพศเมียครับ พอเข้าใจนะครับ ดังนั้นแกมีโทไฟต์เพศเมียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันพัฒนานะครับขึ้นมาจากเมกะสปอร์แค่เซลล์เซลล์เดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอีก 3 เซลล์เนี่ยมันสลายไปนะ เน้นไว้นะครับไมโอซิสได้ 4 เซลล์ก็จริง แต่ว่าเซลล์ที่จะเจริญเนี่ยครับมันมีแค่เซลล์เดียวครับที่จะสามารถเจริญเป็น female gametophyte หรือว่าแกมีโทไฟต์เพศเมียได้นะครับ ดังนั้นครับ ในส่วนของพืชขอเนี่ยครับเราไม่ต้องวิเคราะห์เรื่องของจำนวนออวูต่อ1รังไข่ก็ได้ครับ สนใจที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครับไอ้ปรากฏการณ์ตรงนี้เนี่ยมันผิดโดยประโยคอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแกมีโทไฟต์ที่เจริญขึ้นเนี่ยมันเจริญมาจากเมกะสปอร์แค่เซลล์เดียวครับเห็นไหม มันสร้างขึ้นมา 4 เซลล์นะครับจากเมกะสปอร์ mother cell แต่สุดท้ายครับจะสลายไป 3 เหลือแค่ 1 เซลล์ครับที่เรียกว่าเมกะสปอร์ดังนั้นแกมีโทไฟต์เจริญมาจากเมกะสปอร์เพียงแค่เซลล์เดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ ผิดที่ตรงปรากฏการณ์ตรงนี้เลยครับ โอเคนะครับ ก็เหลือแค่ choice เดียวแล้วครับ คราวนี้คือ choice 3ครับตอบข้อ 3 นะ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูก่อนครับว่าพืชคอเนี่ยเป็นยังไงครับ พืชคอเขาบอกว่าจำนวนออวูต่อ1รังไข่เนี่ยมี 36 ใช่ไหม1รังไข่นะครับมี 36 ออวูนะ แล้วเขาก็บอกครับว่าใช้ generative cell เนี่ยครับทั้งหมด 36 เซลล์สำหรับการสร้างสเปิร์มเพื่อไปปฏิสนธิภายในออวูโอเคครับ คราวนี้ให้เปรียบเทียบนะครับจำนวนออวูกับ generative cell ที่ต้องใช้ครับ เราลองมาดูในส่วนนี้นะครับ เวลาที่เกิดการถ่ายละอองเกสรนะครับ อาจจะอาศัยแมลงก็ได้ใช่ไหมอาศัยแมลงนะครับ ถ่ายละอองเกสรนะครับจากเกสรเพศผู้เนี่ยไปยังเกสรเพศเมียครับ ถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้นะครับ จะทำให้ตัวของเรนูเนี่ยไปตกที่ยอดเกสรเพศเมียได้ครับ แบบนี้นะ พอตัวเรนูเนี่ยครับไปตกที่ยอดเกสรเพศเมียเนี่ยก็มีโอกาสครับจะทำให้เกิดการสร้างหลอดละอองเรนูเนี่ยครับงอกนะครับลงไปเนี่ยตามเกสรเพศเมียได้ครับ ภายในพอลเลนนะครับหรือว่าภายในเรนูเนี่ยตอนแรกมีเซลล์นะมีนิวเคลียสนะครับทั้งหมด 2 นิวเคลียสครับก็คือ generative nucleus กับ tube nucleus ครับเห็นไหม tube nucleus ตรงนี้นะครับสีม่วงนะกับ generative nucleus ครับตอนแรกมีนิวเคลียสแค่ 2 นิวเคลียสนี้ก่อนนะครับยังไม่มีสเปิร์มนะช่วงแรกที่มันตกลงบนยอดเกสรเพศเมียเนี่ยอาจจะยังไม่มีสเปิร์มนะครับอาจจะมีแค่นิวเคลียส2นิวเคลียสนี้ครับจากนั้นแน่นอนว่าจะมีการสร้างหลอดละอองเรนูครับโดยใส่ tube nucleus เนี่ยเป็นตัวนำทางนะครับให้มีการสร้างหลอดละอองเรนูได้ครับ แล้ว generative nucleus ก็จะมีการเคลื่อนตัวนะครับลงไปตามหลอดละอองเรนูที่ tube nucleus เนี่ยสร้างเอาไว้ครับ แล้วจากนั้นครับสักพักหนึ่งเนี่ยตัวของ generative nucleus ครับสีแดงตรงนี้จะมีการแบ่งไมโทซิสครับกลายเป็นสเปิร์มนะครับทั้งหมด 2 นิวเคลียสครับ เห็นไหม1 generative nucleus มีการแบ่งนะครับกลายเป็น 2 สเปิร์มครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นนะครับว่า 2 สเปิร์มเนี่ยเจริญขึ้นมาครับแบ่งมาจาก1 generative nucleus แล้ว2สเปิร์มตรงนี้มันก็จะไปปฏิสนธิต่อ1ออวูครับ โอเคนะครับ2สเปิร์มตรงนี้นะ จะเป็นตัวที่ไปปฏิสนธิภายใน1ออวูครับ แต่ข้อนี้เนี่ยไม่ได้ถามที่จำนวนสเปิร์มกับออวูครับ ถามที่ generative nucleus ที่ต้องใช้ภายใน1ออวูเราก็จะเห็นแล้วครับว่า1 generative nucleus เนี่ยมันสร้างได้2สเปิร์มครับ ดังนั้นในการปฏิสนธิครั้งหนึ่งนะครับ อาศัยเนี่ย generative nucleus แค่ 1 เซลล์หรือว่า1นิวเคลียสก็พอครับ อาศัย generative nucleus นะครับแค่1นิวเคลียสพอครับสำหรับการไปปฏิสนธินะ เพราะท้ายสุดเนี่ย1 generative nucleus มันจะมีการแบ่งไมโตซิสครับได้ 2 สเปิร์มเพื่อไปปฏิสนธิอยู่แล้วนะครับ แสดงว่าสัดส่วนนะครับของ generative nucleus กับสัดส่วนนะครับของออวูที่มีเนี่ยมันเป็น 1 ต่อ 1 นะครับ 1 ออวูต่อ 1 generative nucleus นะครับสำหรับการที่จะเกิดการ double fertilization นะโอเคนะครับ1ออวูใช้1 generative nucleus ครับเพราะสุดท้ายเนี่ย1 generative nucleus นี้จะกลายเป็น 2 สเปิร์มครับเพียงพอต่อการปฏิสนธิ1ออวูได้นะโอเคนะครับสัดส่วน 1 ต่อ 1 ครับสำหรับ generative nucleus กับจำนวนออวูดังนั้นครับในส่วนของพืชคอเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับจำนวนออวูกับ generative cell ที่ต้องใช้เนี่ยมันจะเท่าๆกันนะ เพราะว่า1 generative cell จะกลายเป็น 2 สเปิร์มในภายหลังครับโอเคไหมตอบข้อ 3 นะครับ
สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบ Alevel ครั้งที่จะมาถึงนี้นะครับ แล้วต้องการฝึกทำข้อสอบที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับข้อสอบ Alevel ให้ได้มากที่สุด แนะนำครับ แพ็คคู่คอร์สเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ปี 63 และปี 64 ครับ แพ็คคู่นี้นะครับจะเป็นการเฉลยข้อสอบทั้ง 2 ปีครับ 130 ข้ออย่างละเอียด และมีการสรุปเนื้อหาเสริมไว้ให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ครับถือว่าเป็นชุดที่คุ้มมากๆนะครับในการฝึกทำข้อสอบนะ แพ็คคู่ตรงนี้จะเป็นการเรียนผ่านกลุ่มลับ Facebook ครับ คอร์สเรียนสามารถเก็บไว้เรียนได้ตลอดนะครับ ไม่มีการหมดอายุคอร์สนะ เอกสารมีให้ดาวน์โหลดครับ ใครสนใจสามารถเข้ามาสมัครคอร์สได้ครับทาง Facebook Fanpage BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะ ม.ปลาย หรือว่าทาง Line ID ครับ แอดมาที่ @biocover นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ